ทานอะไรมาหรือยัง
ยังค่ะ
ถ้ายังกินก๋วยจั๊บกันหน่อยดีไหม
ดีค่ะ ที่ไหนพี่อู๋รอบนี้
ก๋วยจั๊บเจ๊หมวยในตำนาน
อ่า
นู่นอยู่จังหวัดตรัง
ตรัง โอ้ต้องตีตั๋วไปนั่นแหละ
เอ๊ะ ตีตั๋วขึ้นรถขึ้นเครื่องไปนี่ไหวไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปหรือคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงไปอุดหนุนเจ๊หมวยได้
แนะนำเลยร้านนี้เขาบอกว่าระดับตำนาน
ค่ะ
40 กว่าปีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูความเจ้มจ้นของก๋วยจั๊บเจ๊หมวยที่นี่กันหน่อย
อืม โอ้ดูสีเจ้มจนเชื่อ
โอ้โหเจ๊หมวย
ค่ะ อยากกินแล้วอะ
พิกัดร้านของเจ๊หมวยนะตั้งอยู่ถนนท่าบันไดตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังอุ้ยแถวย่านตาขาวเราอ่านบ่อยมากนะ
ใช่ ของกินอร่อยอร่อยเพียบ
ของกินเยอะมาก โดยมีเจ๊หมวยครับหรือว่าคุณสมจิตแซ่เงานะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยจั๊บโบราณเจ๊หมวย ขายมากว่า40 ปีก็คือปัจจุบันนี้40 ปี 45 ปีแล้วล่ะนะฮะพร้อมกับลูกมือช่วยอีก2คน
เจ๊ พี่อู๋ดูข้างในสิ ดูสะอาดมากเลยนะ
นี่เจ๊หมวยเจ๊หมวย
เออเออเออ
เนี่ยฮะ คือสูตรเด็ดอะเส้นน่ะใหม่ๆ
อืม ค่ะ
ร้อนๆน้ำซุปเข้มข้นเคี่ยวกระดูกกับเครื่องเทศนานกว่า6 ชั่วโมง จนได้น้ำซุปที่หวานกลมกล่อมหอมฉุยออกมา
อืม ค่ะ
ลูกค้าที่ได้ลิ้มลองความอร่อยมาจากทุกพื้นที่บอกว่าโอ้โห
โอ้ดูเส้น
โออิชิ
โอ้
Amazing นี่เลย เปิดตั้งแต่9 โมงถึงบ่ายโมงหมดแล้วฮะ
เชื่อค่ะ
หยุดทุกวันพระครับผม
ต้องไปเช็คปฏิทินกันนะวันไหนวันพระ
ใช่ นะฮะนอกจากน้ำซุปที่หวานกลมกล่อมหอมสดชื่นแล้วส่วนเครื่องประกอบนะหรือว่าท็อปปิ้งก็จะมีตับหัวใจกระเพาะไส้เลือดล้างทำความสะอาดหลายๆรอบล้างจนไม่มีกลิ่นคาวก่อนจะเอาไปตุ๋นในไฟอ่อนๆ
อ่า โอ้โห
กับสมุนไพรจีนอีก5 ชั่วโมงคุณ
พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกหิว
นะ ตุ๋นจนนุ่มจนเปื่อย
โอ้โหคุณผู้ชมน่ากินจริง
นะฮะ ส่วนเส้นใช้วิธีการต้มแทนการลวกเพราะจะได้ความเหนียวหนุบไม่กระด้าง
ๆค่ะ อืม อื
ชวนน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งหลายคนมากินนะอดไม่ได้ต้องสั่งกลับบ้านนะเจ๊อีก4
ม อ๋อ
ถุงเอาไปฝากเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่น่าถึงขายหมดอะเร็วเลยอะเออ
ใช่ คือมากินอย่างเดียวไม่ได้ต้องสั่งกลับอ่ะเพราะว่ามันอดทนไม่ไหวต้องให้คนอื่นได้กินความอร่อยนี้ด้วย
ก็ดูเส้นสิคะ
เจ๊แกขายมาตั้งแต่อายุ30ตอนนี้ก็74แล้วอ่ะ
อ๋อ
แกบอกว่าแกได้สูตรมาจากคุณพ่อที่ขายอยู่กรุงเทพ ซึ่งตนเองเป็นลูกมือนะฮะช่วยพ่อขายก๋วยจั๊บมา
อืม
ยาวนานละส่วนความอร่อยลูกค้าติดใจก็คือการใช้เนื้อหมูเครื่องในที่สดโดยเฉพาะเครื่องในเนี่ยคือใช้ของใหม่สดต่อวันต่อวันเลย
ค่ะ
เอามาล้างทำความสะอาดแล้วไปตุ๋นในน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยอย่างที่ผมบอกใช้วัตถุดิบเยอะมากกระดูกส่วนขากระดูกสันหลังอย่างเงี้ย
อืม อื
ต้มตั้งแต่หัวรุ่งยัน9
ม
โมง 10 โมงนู่น6 ชั่วโมงกว่าจะได้น้ำซุปออกมาน่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหแกขายเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ค่ะ
50 บาท
โอ้ราคาดีงาม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับเบอร์โทรให้เลย
ขึ้นแล้ว รีบจด
0896625057 ครับ ไปไม่ถูกถามทางได้เจ๊บอกถ้าเจ๊ว่างจากการลวกนะเจ๊จะมารับสายเองเลย
อืม ค่ะโอ้เจ๊ก็การันตีความอร่อยอยู่แล้วนะ40กว่าปีอะคุณผู้ชม
เวลาซดอ่ะน้ำเนาะ
ใช่แล้วเป็นเครื่องยาจีนเท่านั้นนะคุณผู้ชมราคาดีมากแล้วเขาเขียนเมื่อกี้เห็นป้ายบอกของดีจังหวัดตรังเลยนะ
นะ
ดังนั้นใครไปจังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียงอุดหนุนเจ๊หมวยกันนะ
ย่านตาขาวย่านตาขาว
ย่านตาขาว